ที่นี่โรงเรียนอนุบาลพิบูลรักษ์ อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุดรธานีเขต 3 วันนี้ พวกเราจะมารีวิวห้องน้ำสุขาดี มีความสุข ไปกันเลย
พวกเราเรายอดมนุษย์รวมพลังหกคนหกสีหกชุด พวกเราเรายอดมนุษย์จะแต่งตัวอย่างเงี้ยไม่มีใครเป็นตูด พวกเราทำงานแบ่งกันตามสีตามสันตามวัยวุฒิพวกเราแปลงกายมาทำงานเพื่อความสำราญในการช่วยเพื่อนมนุษย์
สีเหลืองทำงานวันจันทร์กวาดวัดถูลานไม่ให้พระสะดุด สีชมพูทำงานวันอังคารช่วยสตรีมีครรภ์คุณชราและบุตร วันพุธสีเขียวปลูกต้นไม้พฤหัสสีส้มไปขายละมูด วันศุกร์สีฟ้าดูแลฟ้าส่วนวันเสาร์สีม่วง
สุขาดีมีความสุขตามหลัก5 ส สะอาด สะดวก สบาย สุขาลักษณะ สวยงาม เฮ้